จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโรคโควิด-19 เริ่มมีการแพร่ระบาดของโรคตั้งแต่เดือนธันวาคม 2562 เป็นต้นมา เป็นเหตุการณ์ระดับโลกที่ทุกประเทศต่างเผชิญร่วมกัน และย่อมจะต้องถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์โลกว่าครั้งหนึ่งเคยเกิดโรคระบาดรุนแรงที่ฆ่าชีวิตผู้คนนับล้าน มีการปิดประเทศ ระงับเที่ยวบิน ผู้คนต้องกักตัวเองอยู่แต่ในบ้าน เศรษฐกิจตกต่ำ ผู้คนตกงาน ส่งผลกระทบต่อระบบสาธารณสุขทั้งในประเทศไทยและทั่วโลก จนองค์การอนามัยโลก ประกาศเป็นภาวะฉุกเฉินทางสาธารณสุขระหว่างประเทศ ในประเทศไทย พบผู้ป่วยรายแรกชาวไทย ซึ่งเดินทางมาจากประเทศจีน ในเดือนมกราคม 2563 กระทรวงสาธารณสุขได้ประกาศให้โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เป็นโรคติดต่ออันตรายตามพระราชบัญญัติโรคติดต่อ พุทธศักราช 2558 และนายกรัฐมนตรี โดยความเห็นชอบของคณะรัฐมนตรี จึงประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในเขตราชอาณาจักร ตั้งแต่วันที่ 26 มีนาคม 2563 จนถึงวันที่ 30 เมษายน 2563 และต่อมาได้มีประกาศขยายระยะเวลาการบังคับใช้ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินออกไปจนถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 2563 สรุปแล้วพบการระบาดของโควิด-19 5 ระลอก สืบเนื่องจากสถานการณ์การระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในช่วงเวลาดังกล่าว จังหวัดกระบี่ ซึ่งเป็นจังหวัดท่องเที่ยวทางทะเลที่มีชื่อเสียงระดับโลกอีกจังหวัดหนึ่ง ที่มีประชาชนคนไทยและนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกเดินทางมาท่องเที่ยวอย่างสม่ำเสมอ มีผู้ป่วยรายแรกในจังหวัดกระบี่ ในเดือนกุมภาพันธ์ 2563 เป็นชาวต่างชาติชาวจีน และในช่วงเวลาดังกล่าว มีการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 อย่างหนัก โดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอเมืองกระบี่ ซึ่งมีจำนวนผู้ป่วยมากที่สุดในจังหวัดกระบี่ จากรายงานจำนวนผู้ป่วยของจังหวัดกระบี่ ตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน 2564 ถึง 31 ธันวาคม 2564 มีผู้ป่วยยืนยันสะสม 12,383 ราย คิดเป็น 2,591.83 ต่อประชากรแสนคน ซึ่งเมื่อเทียบกับจำนวนผู้ป่วยอำเภอเมืองกระบี่ ในช่วงเวลาเดียวกัน มีจำนวนผู้ป่วย 4,576 ราย คิดเป็น 3,677.01 ต่อประชากรแสนคน ซึ่งสูงกว่าระดับจังหวัด จากจำนวนผู้ป่วยที่เพิ่มขึ้นแบบทวีคูณ ทำให้ระบบการบริหารจัดการ ทั้งในด้านของการเตรียมบุคลากรทางการแพทย์ และผู้ที่เกี่ยวข้อง การบริหารทรัพยากร ยาและเวชภัณฑ์ของอำเภอเมืองกระบี่ พบปัญหาเกิดความล่าช้าในการจัดการดูแลรักษาผู้ป่วย การเบิกจ่ายงบประมาณ ไม่สามารถดำเนินการได้ทันเวลา ศูนย์ปฏิบัติการภาวะฉุกเฉินทางสาธารณสุขระดับอำเภอ EOC จึงได้มีข้อสั่งการให้ทีมภารกิจเทคโนโลยีการสื่อสาร ซึ่งเป็นคณะทำงานในศูนย์ปฏิบัติการ ออกแบบและพัฒนาโปรแกรมสำหรับมาช่วยให้กระบวนการดังกล่าว เพื่อลดขั้นตอนส่งต่อเอกสาร และกระบวนการรักษา หรือทีมสหวิชาชีพ สามารถดำเนินการในบทบาทที่ตัวเองเกี่ยวข้องให้ทันกับสถานการณ์ที่มีการระบาดอย่างหนักในช่วงเวลาดังกล่าว ทางทีมจึงได้พัฒนาต่อยอดให้ผู้ป่วยสามารถแจ้งผลการตรวจ ATK ซึ่งให้ผลเป็นบวกผ่านเว็บไซต์กระบี่ชนะ .com และข้อมูลจะถูกส่งต่อไปในฐานข้อมูลกลางของอำเภอ โดยแจ้งผ่านระบบ Line Notify ไปยังสถานบริการตามพื้นที่รับผิดชอบของสถานบริการนั้นๆ และในโปรแกรม ii Home ที่พัฒนามาใช้ในการจัดการดูแลผู้ป่วย Home Isolation และผู้ป่วยที่ขอ Self Isolation โปรแกรม ii Home สร้างขึ้นเพื่อรองรับระบบการดูแลผู้ติดเชื้อที่รักษาตัวที่บ้าน โดยแบ่งออกเป็น 2 กลุ่ม คือกลุ่ม Self Isolation และกลุ่ม Home Isolation สามารถดูแลและติดตามอาการของผู้ติดเชื้อได้ทุกวัน จนครบกำหนดการรักษาตัวที่บ้าน เพิ่มประสิทธิภาพการดูแลผู้ติดเชื้อ ระบบการจ่ายยาและเวชภัณฑ์ การให้คำปรึกษาโดยแพทย์ผู้ดูแลประจำครอบครัว รวมไปถึงภาวะแทรกซ้อนต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงระหว่างการรักษา โดยมีขั้นตอนการบันทึกดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 การเข้าสู่ระบบของโปรแกรม ii Home ของแต่ละสถานบริการในเขตอำเภอเมืองกระบี่ ขั้นตอนที่ 2 โปรแกรม ii Home แยกทะเบียนคนไข้ HI และคนไข้ SI จากการลงทะเบียนผ่านระบบกระบี่ชนะ สามารถเลือกประเภทในการคีย์ข้อมูลผู้ติดเชื้อโควิด-19 ได้ โดยเมื่อลงข้อมูลผู้ติดเชื้อโควิด-19 ครบ ระบบจะรายงานผ่านโปรแกรม Excel ซึ่งสามารถเรียกดูรายชื่อผู้ติดเชื้อโดยแยกเป็นรายหมู่บ้าน ขั้นตอนที่ 3 สามารถสั่งพิมพ์แบบบันทึกการดูแลรักษาผู้ป่วยโควิด-19 ในกลุ่ม Self Isolation และกลุ่ม Home Isolation โดยมีการระบุรายละเอียดต่างๆสำหรับผู้ป่วย ได้แก่ ประวัติส่วนตัว วันที่รับบริการและวันที่จำหน่าย อาการสำคัญ ปัจจัยเสี่ยง รายงานการตรวจร่างกายและรายการการรักษาและการจ่ายยา การติดตามอาการทางจิตเวช โดยโปรแกรม ii Home มีประโยชน์ในการบริหารจัดการผู้ป่วย ดังนี้ 1. การมีฐานข้อมูลผู้ป่วยช่วยให้การบริหารจัดการเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น 2. สามารถพยากรณ์ปริมาณการใช้ยาและเวชภัณฑ์ในการดูแลรักษาได้ 3. การดูแลรักษาผู้ป่วยโควิด-19 ที่เข้าสู่ระบบการรักษาแบบ Home Isolation ช่วยให้ผู้ป่วยได้รับการดูแลรักษาอย่างทั่วถึงในระยะเวลาอันสั้น และการดูแลที่เท่าเทียมและทันเวลา 4. การเบิกจ่ายงบประมาณจากสปสช.ช่วยลดขั้นตอนในการเตรียมเอกสารลง เนื่องจากข้อมูลต่างๆ ที่เกี่ยวข้อง ซึ่งจำเป็นในการเบิกจ่ายงบประมาณจากสปสช.มีอยู่อย่างครบถ้วนในโปรแกรม 5. การควบคุมการแพร่ระบาด ช่วยให้แพทย์พยาบาล เจ้าหน้าที่สาธารณสุขไม่ต้องติดต่อใกล้ชิดสัมผัสผู้ป่วย จากการนำโปรแกรมดังกล่าวมาใช้งานทำให้ทีมที่เกี่ยวข้องเข้าถึงข้อมูลพร้อมกัน ทีมเวชระเบียนสามารถนำข้อมูลมาลงรับผู้ป่วยเข้าสู่บริการ ทีมพยาบาลประเมินอาการ และบันทึกข้อมูลในระบบ ติดตามอาการประจำวัน และทีมต่างๆ ที่เกี่ยวข้องสามารถดำเนินการตามบทบาทหน้าที่ได้ทันเวลา ส่งผลให้ผู้ป่วยเข้าสู่ระบบการรักษาได้รวดเร็ว ทันเวลา และไม่มีภาวะแทรกซ้อน ทีมสามารถดูแลติดตามผู้ป่วยได้ตามมาตรฐาน และเกิดประสิทธิภาพในการจัดการดูแล รวมทั้งสามารถบริหารจัดการทรัพยากรได้ทันเวลา และเพียงพอ และเพื่อการบริหารจัดการดังกล่าวข้างต้นสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในวงกว้างต่อไป